สวัสดีครับ ผมตายไทยเวเลสสาขาดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้อยู่ที่สวนของปอปันนะครับที่บ้านโป่งน้อยโมอย่างก็ครับปอบ้านนี่บ้านนี้หมู่สองนะครับอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
หมู่สองหมู่สอง
ได้มาติดตามผลการใช้ปุ๋ยน้ำฟื้นฟูหน้ายางเปลือกแข็งนะครับ ของของปอเปิ้นนะครับว่าใจแล้วเป็นจะได้ของครับปอที่ผมทาฮะอืม
โอ้มันดีดีนิ่มนิ่มนิ่มหน้ายางนิ่ม
เปลือกมันนิ่มขึ้นก็ที่ผมทาฮะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
อืมครับ
โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
อันนี้ผมทาไปได้ห้าวันเนาะหน้ายางตัวเนี้ยนะครับ
ห้าวัน
ทาแล้วเปลือกมันนิ่มขึ้นน้ำยางอย่างเริ่มไหลดีขึ้นก็พออืมเริ่มไหลดีขึ้นมานะครับ
ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ ไหลดีอยู่ เออ
อันนี้กี่มีดครับปอนี่สองก็
อันนี้อันอันนี้สามมีด
อืมสามมีดนะครับนี่เนาะ
นี่สามมีด
เปลือกนิ่มขึ้น อันนี้ทาไปหนึ่งข้างอยู่เนาะ
หนึ่งข้างหนึ่งข้าง
อืมครับอาจจะคือเหมาะในสักสิบห้าวันเตื่ออย่างนี้จะเหมาะขนาดนะครับ
สิบสิบห้าวัน
ครับผมถ้า
ทาข้างหนึ่ง
แม่นครับ อาจจะคือมันเหมาะไอ้นะอันนี้เขาเปื่อนปูเป็นการทดสอบเพื่อเปื่อนปอบเปื่อนพอนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า แม่นเนาะคือว่า ข้างแรกเนาะข้างแรก
ข้างแรกเปลือกนิ่มขึ้นเลยเนาะพอเนาะ
เปียกนิ่มเปียกนิ่ม
จากเปลือกที่เคยแข็งนะครับ
เหมาะเหมาะ เหมาะ
เปลือกได้นิ่มขึ้นมาแล้ว
เหมาะ เหมาะ
ครับผมต้องขอขอบคุณปอนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเออ เออขอบคุณขอบคุณ